สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุนิตา รามณี อยู่โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้หนูจะมาร้องเพลงโลกของผึ้งค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ โลกแห่งไทยอันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมากมี แต่ชีวิตในโลกทุกชีวิต ยังต้องมีดิ้นรน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ยิ่งมีพิษภัยที่ผจญ ต้องดิ้นต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผึ้งกับหิน บินลอยเรื่อยไป เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แต่ผึ้งยังไม่เป็น ปล่อยเสียงเพลงที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช้กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ยิ่งมีพิษภัยที่ผจญ ต้องดิ้นต้องทน เพื่อชีพตนและคนร่วมเดิน ผึ้งกับหิน บินลอยเรื่อยไป เอาเสียงเพลงแลกเงิน ผึ้งก็หวัง แต่ผึ้งยังไม่เป็ ปล่อยผึ้งเดินที่สลัว ผึ้งได้กิน ใช้บินเที่ยวทั่ว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจด้วยค่ะ